ไปดูกิจกรรมนะคะที่อาสาสมัครคุมประพฤติกระทรวงยุติธรรมค่ะมีการจัดกิจกรรมคืนคนดีสู่สังคมครั้งที่1ค่ะ โดยเป็นการทำกิจกรรมร่วมกันระหว่างอาสาสมัครคุมประพฤติและพิพิธภัณฑ์ภาพวาดสามมิติหาดใหญ่เมจิกอายค่ะจัดกิจกรรมคืนคนดีสู่สังคมครั้งที่1โดยการจัดแสดงการกุศลนำรายได้สมทบทุนนะคะอาสาสมัครคุมประพฤติเพื่อที่จะสนับสนุนกิจกรรมในการแก้ไขฟื้นฟูผู้กระทำผิดตามภารกิจของกรมคุมประพฤติค่ะโดยวันนี้คุณกนิกาแสงทองอธิบดีกรมคุมประพฤติกระทรวงยุติธรรมค่ะได้เดินทางมาเป็นประธานในการเปิดกิจกรรมดังกล่าวโดยบอกค่ะว่าการจัดกิจกรรมรอบ พิเศษแก่สมาชิกของอาสาสมัครคุมประพฤติเพื่อให้การสนับสนุนแก้ไขฟื้นฟูผู้กระทำผิดในชุมชนเพราะว่าการที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องของฟื้นฟูผู้กระทำผิดนั้นจำเป็นต้องมีอาสาสมัครคุมประพฤติร่วมในการปฏิบัติงานด้วยจิตใจที่เสียสละและก็เป็นการกุศลสำหรับอาสาสมัครคุมประพฤติกระทรวงยุติธรรมจังหวัดสงขลาค่ะจึงได้ร่วมมือกับพิพิธภัณฑ์ภาพวาดสามมิติหาดใหญ่เมจิกอายค่ะในการจัดกิจกรรมการกุศลโดยการจัดแสดงมายากลรอบพิเศษและเที่ยวชมพิพิธภัณฑ์ภาพวาดสามมิติภายใต้โครงการจำหน่ายบัตรเข้าชมการแสดงรอบพิเศษเพื่อนำรายได้เข้ากองทุนดำเนินกิจกรรมคืนคนดีสู่สังคมค่ะซึ่งจะมีการจัดรอบ VIP นะคะขึ้นอย่างเช่นวันนี้วันแรกก็คือศุกร์ที่1สิงหาคมตั้งแต่เวลาบ่าย 3 โมงวันที่2ถึง3สิงหาคมตั้งแต่เวลา 10 โมงเช้ารอบเที่ยงรอบบ่าย 2 โมงแล้วก็รอบ 4 โมงเย็นวันที่9ถึง10 สิงหาคมค่ะก็จะเป็นรอบเวลา 10 นาฬิการอบเที่ยงบ่าย 2 แล้วก็ 4 โมงเย็นวันที่ 16ถึง17 สิงหาคมก็จะเป็นรอบเที่ยงบ่าย 2 4 โมงเย็นโดยจะเปิดจำหน่ายราคาบัตรเข้าชมใบละ 350 บาทสำหรับผู้ที่สนใจค่ะสามารถร่วมสมทบทุนซื้อบัตรการกุศลได้นะคะที่พิพิธภัณฑ์ภาพวาด3มิติหาดใหญ่เมจิกอายหมายเลขโทรศัพท์ 074-559-111 ตลอดวันเวลาทำการค่ะไปฟังเสียงให้สัมภาษณ์ของอธิบดีกรมคุมประพฤติกระทรวงยุติธรรมที่มาร่วมเป็นประธานในพิธีเปิดในวันนี้กันค่ะ
ค่ะกิจกรรมเนี้ยค่ะจัดขึ้นโดยประธานอาสาสมัครคุมประพฤติของสงขลาเนี่ยค่ะก็ได้ร่วมแรงร่วมใจกันจัดกิจกรรมครั้งนี้ขึ้นนะคะเพื่อ จัดหาทุนเนี่ยค่ะในการที่จะเอามาช่วยเหลือแก้ไขฟื้นฟูผู้กระทำความผิดนะคะในความรับผิดชอบของกรมคุมประพฤติค่ะเมื่อจัดแล้วเนี่ยนะคะก็จะมีเงินกองทุนนะคะก้อนหนึ่งในการที่อาสาสมัครเนี่ยจะใช้ในการบริหารในการที่จะให้การดูแลผู้กระทำความผิดในความดูแลเนี่ยค่ะเพราะว่าเราจะมีการส่งคดีให้อาสาสมัครคุมประพฤติเนี่ยค่ะช่วยคุมประพฤติช่วยสอดส่องนะคะถ้าหากว่าอาสาสมัครเนี่ยช่วยสอดส่องและเห็นว่าผู้กระทำผิดเนี่ยมีความจำเป็นที่จะต้องได้รับการดูแลเรื่องทุนประกอบอาชีพ หรือการศึกษาเพิ่มเติมเนี่ยอาสาสมัครก็ใช้เงินกองทุนเนี่ยเข้าไปดูแลผู้กระทำผิดได้ค่ะ
ค่ะก็ยังมีอีกหลายรอบด้วยกันนะคะสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมไปได้ที่พิพิธภัณฑ์ภาพวาดสามมิติหาดใหญ่เมจิกอายค่ะ